เอาละมาพูดเรื่องของการสร้างรายได้เสริมกันหน่อยช่วงนี้หลายๆคนแหมทำงานหลักอย่างเดียวมันรายได้ไม่พอผมมีอาชีพเสริมมาฝากด้วยแล้วผมคิดว่าผมจะไปลองทำดูด้วยนะเรื่องของการเลี้ยงจิ้งหรีดกับเลี้ยงไส้เดือนเขาบอกว่ารายได้ดีจริงๆนะครับ
อะไรคะ
เริ่มกันที่จังหวัดเลยครับนายสุพลนามาครับอายุ70ปีชาวตำบลนาโป่งอำเภอเมืองเลยนะครับเปิดฟาร์มเลี้ยงจิ้งหรีดส่งขายทำเป็นอาชีพเสริมครับหลังจากการทำไร่ทำนาโดยเลี้ยงในบ่อซีเมนต์สี่เหลี่ยมคลุมด้วยผ้าเขียวกว่า30บ่อนะครับอุปกรณ์การเลี้ยงจิ้งหรีดครับก็มีตามนี้เลยคุณผู้ชมที่สนใจจดตามเลยครับมีกระมังถังน้ำถาดอาหารจากนั้นก็ไปซื้อพันธุ์จิ้งหรีดมาปล่อยทิ้งในบ่อจนพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ออกไข่กระทั่งเพาะพันธุ์เองได้จากนั้นครับก็นำลูกจิ้งหรีดออกมาแยกใส่บ่อที่เตรียมไว้ให้อาหารก็ประกอบไปด้วยข้าวโพดปลาป่นรำและอาหารจิ้งหรีดมาผสมกันนะครับให้อาหารวันละ3เวลาเหมือนคนเลยครับเช้าเที่ยงเย็นเลี้ยงไว้ประมาณ45วันจนจิ้งหรีดนั้นโตเต็มวัยจับขายตามตลาดนัดทั่วไปได้ครับแล้วก็จะมีคนมารับซื้อส่วนราคาอยู่ที่ประมาณ100ถึง150
ค่ะ
บาทต่อกิโลกรัมทำให้มีกำไรเฉลี่ย
ค่ะ
30,000 บาทต่อเดือนนะครับแต่ก็ไม่ใช่ว่าจะได้ตลอดปีนะก็มีบางช่วงราคาน้อยเพราะผลผลิตออกมากแต่ก็ถือว่าเป็นอาชีพเสริมที่ดีเพราะว่ามันเลี้ยงง่ายไง
ค่ะ ก็ใช้เวลาไม่มากด้วยนะแล้วก็
ครับผม
รายได้ก็ถือว่าเป็นรายได้เสริมที่ดีเหมือนกัน
เอาละอีกอาชีพหนึ่งไปดูกับคนนี้นางสาวนิรัชพรธรรมสิริอายุ38ปีข้าราชการตำแหน่งพนักงานการเลือกตั้งสำนักงานคณะกรรมการเลือกตั้งประจำจังหวัดกำแพงเพชรนะครับใช้เวลาหลังเลิกงานและวันหยุดครับเลี้ยงไส้เดือนเป็นอาชีพเสริมโอ้อันนี้เขาก็ฮิตฮอตกันที่จะเลี้ยงเป็นอาชีพเสริมนะ
โอ้โห ถูก
ก็ศึกษาข้อมูลจากเว็บไซต์ต่างๆนะครับแล้วก็สั่งไส้เดือนมาจากฟาร์มในกำแพงเพชรและจังหวัดพิษณุโลกนำไปขยายผลผลิตจนสามารถจำหน่ายได้ราคากิโลกรัมละ600 บาท
ค่ะ
นอกจากนี้ยังขายปุ๋ยมูลไส้เดือนและน้ำหมักมูลไส้เดือนได้อีกด้วยก็ทำให้มีรายได้เสริมเดือนละ 5-6,000 บาท ก็เป็นรายได้เสริมที่ดีนะ
ไส้เดือนมีประโยชน์นะไม่ใช่แค่สำหรับช่วยพรวนดินหรือว่าช่วยต่อต้นไม้แต่ว่าตัวไส้เดือนก็เป็นยานะเป็นของที่คนจีนนิยมมากเลยและที่คุณชนะบอก
ครับ ครับผม
มูลมันก็ขายได้ดีด้วย
ใช่ขายได้ดีด้วยนะครับเพราะว่าอีกที่หนึ่งเดี๋ยวจะพาไปจังหวัดยะลากันบ้างนายธรรมนูญบุตรมาตาผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่2ตำบลสเตงนอกอำเภอเมืองยะลาปกติเนี่ยก็ทำสวนมะนาว
ค่ะ
ก็จึงไปศึกษาวิธีการบำรุงรักษาต้นมะนาวทางอินเทอร์เน็ตพบว่าการนำมูลไส้เดือนมาเป็นปุ๋ยบำรุงดินจะทำให้มะนาวนั้นมีลูกดกต้นสมบูรณ์เลยทีเดียวจึงได้ไปหาไส้เดือนมาเลี้ยงลองผิดลองถูกจนสามารถขยายพันธุ์ไส้เดือนได้ 100 กะละมังตอนนี้ไส้เดือนเต็มบ้านแล้วครับ <laughs> ยัวเยียเต็มไปหมด
ค่ะ
ล้อเล่นนะไม่ได้เป็นแบบนั้นอยู่ในกะละมังของมันดีๆนั่นแหละ
อ๋อ แต่เยอะไง
ใช่ปัจจุบันได้ผลิตมูลไส้เดือนมาทำปุ๋ยใส่ต้นมะนาวของตัวเองและยังสามารถขายให้กับเกษตรกรคนอื่นๆจนไม่เพียงพอกับความต้องการแล้วในตอนนี้โอ้โหขาดตลาดว่าง่ายๆเรียกว่านอกจากจะขายลูกมะนาวได้แล้วนะยังขายไส้เดือนและมูลไส้เดือนได้อีกด้วยเขาบอกว่ามูลไส้เดือนเนี่ยราคาดีด้วยนะช่วงนี้
เหรอ ค่ะอู้นี่ขายได้ตั้งหลายอย่างนะเป็นประโยชน์หมดเลยนะ
ครับ
ต่อไปต้องขายอะไรอ่ะคุณ
อ่ะ
ขายใบขาย <laughs> หน้าไหมไม่ต้องขายหน้านะ
<laughs> ไม่ต้องขายขายทำไมขายหน้า
เออไม่ไงเผื่อมัน
ก็ขายแล้วยิ่งขายดี
แต่พี่เขาบอกเขาลองผิดลองถูกมาไงกว่าจะสำเร็จแบบนี้ได้ก็เรียกว่าทดลองกันมาท้ายที่สุดก็สำเร็จนะคะ
เออ ใช่ครับ อ่า